จังหวัดลำพูนของเราเป็นเมืองแห่งศิลปะ วิทยาการและวิชาการ ที่พัฒนาก้าวหน้ามาอย่างมั่นคงและยั่งยืนถึงกว่า 1,500 ปี และการศึกษาถือได้เป็นกระบวนการที่สำคัญที่ช่วยให้ลำพูนของเราพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างเช่นทุกวันนี้ โรงเรียนใบบุญลำพูนมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการศึกษาที่ดีมีคุณภาพแก่เยาวชนชาวลำพูนของเราให้เติบใหญ่เป็นผู้มีความคิดสามารถดำรงตนในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข โรงเรียนใบบุญลำพูนบริหารงานโดยอาจารย์วันวิสาศรีชัย มหาบัณฑิตสาขาการบริหารจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและควบคุมดูแลด้านคุณภาพของการเรียนการสอนโดยอาจารย์เผชิญวาดศรีชัย มหาบัณฑิตสาขาจิตวิทยาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการถ่ายทอดความรู้และเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาอย่างครบถ้วนและได้รับการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ในชั้นเด็กเล็กและเตรียมอนุบาลเด็กๆจะได้รับการเตรียมความพร้อมและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน โดยเน้นพัฒนาความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาผ่านกิจกรรมที่หลากหลายเช่นนิทานกิจกรรมเข้าจังหวะการออกกำลังกายการร้องเพลงการวาดภาพระบายสี ในแต่ละห้องมีครูผู้สอนและครูผู้ดูแลห้องอย่างน้อย2 คน คุณครูทุกคนมีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาปฐมวัยทุกคน และได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อาคารเรียนโปร่งโล่งสบาย ห้องเรียนสะอาดโปร่งสว่าง ติดเครื่องปรับอากาศทุกห้องและมีเครื่องทำน้ำอุ่นเพื่อให้เด็กๆอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดอุณหภูมิที่เหมาะสมเอื้อให้เกิดการเรียนรู้สูงสุด ในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 โรงเรียนใบบุญลำพูนเลือกสรรสิ่งที่ดีและมั่นใจที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมให้ก้าวต่อไปของเด็กๆเติบโตอย่างชาญฉลาดเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยเน้นมอบสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนาการที่ก้าวหน้าของเด็กน้อยคือ 1. เสริมสร้างความรู้ทางวิชาการ มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้และก้าวทันเทคโนโลยีตามวัยวุฒิและความสามารถของเด็กแต่ละคน 2. ให้ความอบอุ่น ความรัก และความเข้าใจนักเรียน 3. ให้ความปลอดภัยทุกด้าน 4. ให้ความเจริญงอกงามทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างสมดุลและเหมาะสมกับวัย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น นิทาน กิจกรรมเข้าจังหวะ การออกกำลังกาย การร้องเพลง การวาดภาพระบายสี โรงเรียนใบบุญลำพูน มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้มีคุณภาพในทุกด้าน เราจึงจัดหาสื่อการเรียนการสอน และสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียนอนุบาล ดังนี้ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศในห้องเรียนทุกห้อง ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับการอาบน้ำชำระร่างกาย มีห้องสมุดอนุบาล มีห้องของเล่น บุด้วยฟองน้ำหนา นุ่ม พร้อมให้เด็กวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนาน ครบครันไปด้วยบ่อบอลแสนสนุก เครื่องเล่นมากมายหลากหลายสีสัน มีคอมพิวเตอร์1คนต่อ1เครื่อง มีห้องเรียนดนตรีสากล ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำในร่ม ระบบเกลือบำบัดเพื่อสุขภาพ ทันสมัยที่สุดในจังหวัดลำพูน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6โรงเรียนใบบุญลำพูน มุ่งพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์พร้อมทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา โดยยึดหลักปรัชญาของโรงเรียน วิชาการดี มีระเบียบวินัย ใฝ่คุณธรรม นำคุณภาพ เป็นสำคัญ นักเรียนได้รับการดูแลและอบรมให้อ่าน เรียน เขียน เล่น อย่างมีความสุข โดยคุณครูเน้นให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนสวย คิดเลขเก่ง เร่งระเบียบ ทำงานเรียบร้อย ซึ่งเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาอื่นๆ และการก้าวไปสู่ระดับชั้นที่สูงขึ้น ยังได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ และการฝึกทักษะทางปัญญาไปพร้อมๆกันทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และได้รับการฝึกทักษะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี การทำงานเป็นทีม กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกอย่างมีเหตุผล เหตุผลที่ควรเลือกโรงเรียนใบบุญลำพูนสำหรับบุตรหลานที่รักของท่านผู้ปกครองนั้น คือ 1. มุ่งเน้นวิชาการและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีระเบียบวินัยในตนเอง 2. คณะครู อาจารย์ เป็นผู้มีความรู้ มีประสบการณ์ในการสอน และการดูแลนักเรียนมายาวนาน เทียบเท่าอายุการก่อตั้งโรงเรียน และได้รับการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ 3. สนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ให้พัฒนาความสามารถนั้นให้เป็นเลิศตามความชอบและความถนัดของนักเรียนแต่ละคน 4. นักเรียนสามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนได้เป็นจำนวนมากที่สุดของลำพูน 5. จัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมความรู้ให้นักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดให้มีโปรแกรมเรียนพิเศษภาคฤดูร้อน และโปรแกรมติวพิเศษแก่นักเรียนชั้นป .5 ถึงป .6 โดยไม่เสียเงินเพิ่ม 6. สนับสนุนให้นักเรียนในการเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างเต็มที่ โดยจัดการเรียนคอมพิวเตอร์ สัดส่วนนักเรียน 1 คนต่อ 1 เครื่อง 7. เสริมสร้างทักษะการพูดและการฟังภาษาอังกฤษให้เป็นเลิศ โดยจัดหาครูชาวต่างประเทศเจ้าของภาษามาเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ 8. ให้บริการห้องศูนย์ประจำวิชาต่างๆ ห้องสมุด ห้องอินเทอร์เน็ต ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย 9. สถานที่ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ การจราจรเดินทางไปมาสะดวกสบาย สถานที่ตั้งของโรงเรียน เอื้อต่อการเดินทางของนักเรียนและผู้ปกครอง
นี่เป็นพรหมลิขิตสถานศึกษา
โรงเรียนใบบุญลำพูน ตั้งอยู่เลขที่ 127 หมู่ 2 ถนนลำพูนดอยติ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเด็กเล็ก อนุบาลปีที่ 1 ถึง 3 และประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โรงเรียนใบบุญลำพูน หรือโทรศัพท์ 053 512 274 หรือเว็บไซต์ www.baibun.ac.th ที่โรงเรียนใบบุญลำพูน เรามุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ
กิตติ ให้สถิต สถาพร นามกร สุกิตติ ให้สถิต สถาพร นามกร สุกิต บ้านเวียงยองเพียงผิดได้ชิดชมมองเวียงยองนั้นชื่นฤทัย มีเรื่องราวสืบสานนานไกล สืบสายใบบุญลำพูน ขาวสวัย สว่างกลางใจ ดังเพชรแก้วแววใสเจียระไนงดงาม อยู่คู่เขียวมรกตทุกยามเป็นที่มาของน้ำที่ยังยืนมั่นคง บ้านเวียงยองเพียงผิดได้ชิดชมมองเวียงยองนั้นชื่นฤทัย มีเรื่องราวสืบสานนานไกล สืบสายใบบุญลำพูน ขาวสวัยสว่างกลางใจ ดังเพชรแก้วแววใสเจียระไนงดงาม อยู่คู่เขียวมรกตทุกยามเป็นที่มาของน้ำที่ยังยืนมั่นคง
ขอพรพระธาตุหริภุญชัยประพรมพร่างพรายมั่นคงไว้คุณความดี วันทาเจ้าแม่จามเทวีได้ประสิทธิ์ปัญญาทวี ให้มีชีวีงดงาม ดอกไม้นานา สวยดังมาจากฟ้าวาดครูบาศรีวิชัย ดอกแก้วกรุ่นกลิ่นหอมไกลร้อยเป็นมาลัย ถวายบวงสรวง
คุณความดี ที่ได้ทำมา จงหนุนนำพาความสุขให้สิทธิ์ทั้งปวง ชุ่มช่ำเย็น เช่นดังสายชนแม่กวงอธิษฐานพระเจ้าตนหลวง ให้รุ่งเรืองสว่างไสวัย
คุณความดีที่ได้ทำมา จงหนุนนำพาความสุขให้สิทธิ์ทั้งปวง ชุ่มช่ำเย็นเช่นดังสายชนแม่กวงอธิษฐานบวงสรวง ให้รุ่งเรืองสว่างไสวัย
บ้านใบบุญ ได้พิชิตแก้วพิกุล ใบบุญอบอุ่นหัวใจ มีเรื่องราวสืบสานนานไกล สืบสายใบบุญลำพูน